เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
สองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์ตกคลองชลประทานบาดเจ็บ เหตุรถยนต์เปิดไฟสูงมองไม่เห็นทาง หนุ่มใบ้เมาขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายกระบะที่จอดอยู่ ขาหักเท้าเหวอะเกือบขาด หนุ่มสุรินทร์เดินถือมีดปอกเปลือกผลไม้ ชาวบ้านเกรงทำร้ายผู้คน แจ้งตำรวจคุมตัว และสารคดีลดอุบัติเหตุ 10 วันท่องเที่ยวทั่วไทยปลอดภัย ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์จากแหลมงอบไปแสนตุ้ง เจอรถยนต์ขับสวนเปิดไฟสูง มองไม่เห็นทาง ทำให้ขี่ตกคลองชลประทานบาดเจ็บเล็กน้อย ที่ถนนสายคลองชลประทาน ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสภ.เมืองตราด ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ในที่เกิดเหตุ พบผู้บาดเจ็บ2รายชื่อนายพรทองดีอายุ 26 ปี และนางสาวแก้วอายุ 23 ปี บ้านอยู่ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน ส่วนรถจักรยานยนต์ตกลงไปในคลองชลประทาน ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำเชือกให้กับนายพรลงไปผูกเชือกกับรถจักรยานยนต์แล้วลากขึ้นมาจากคลองได้สำเร็จ นายพรกล่าวว่าตนเองและภรรยาขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด โดยเส้นทางชลประทานคลองใหญ่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ มีรถขับสวนมาและเปิดไฟสูงทำให้มองไม่เห็น ก่อนที่จะหลุดโค้ง พุ่งตกลงไปในคลองชลประทานทั้งรถทั้งคน โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด หนุ่มใบ้เมาขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายกระบะที่จอดอยู่ทำให้ขาหักเท้าเหวอะเกือบขาด เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 31 ธันวาคม 2557 ร้อยตำรวจโทณรงค์โสดก ร้อยเวรสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์กระบะที่จอดอยู่ซึ่งมีผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุ1ราย เจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุซึ่งอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทขาเข้าหน้าแฟลตตำรวจบ้านหนองบัวตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดพบรถยนต์กระบะสีแดงยี่ห้อนิสสันฟรอนเทียหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน6141ตราดจอดอยู่ริมไหล่ถนน ส่วนรถจักรยานยนต์คู่กรณีตกอยู่บริเวณใกล้เคียง เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าเมดสีน้ำตาลไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนขณะที่ผู้บาดเจ็บนอนอยู่ในพงหญ้าข้างถนนมีอาการบาดเจ็บขาขวาหักเท้าขวามีบาดแผลขนาดใหญ่กระดูกโผล่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจตู้ยามหนองบัวได้ช่วยกันทำการปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดโดยที่ผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการเมาและเป็นใบ้ สอบถามนายสุรัตน์ขิมกระโทก ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์กระบะบอกว่าได้ขับรถมากับภรรยา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีโทรศัพท์เข้ามาตนจึงปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าจอดข้างทางคุยโทรศัพท์ได้ประมาณ2 นาทีได้ยินเสียงดังที่ด้านท้ายรถหันไปดูเห็นว่ามีคนเจ็บกระเด็นลงไปข้างถนนจึงลงมาดูพอดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้กับบริเวณได้ประสานรถกู้ชีพมารับตัวผู้บาดเจ็บ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการเมาเพราะขณะเข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมีกลิ่นสุรา
พี่จอดอยู่ ตอนนั้นรถมอเตอร์ไซค์มาไง
ไม่เห็นผมจอดแล้วผมแวะลงข้างทางแล้วก็คุยโทรศัพท์
อ๋อ จอดคุยโทรศัพท์
แวะข้างทางเปิดไฟเลี้ยวแวะข้างทางแล้วก็คุยโทรศัพท์
รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาไงก็วิ่งมาเลย
ไม่เห็นผมมองไม่เห็นมอไซค์ไงผมจอดอยู่คุยโทรศัพท์มาเห็นเสียงดังตึ้งแล้วก็ลอยไปไงไม่ผมไม่เห็นแล้วว่ารถเขามาไง พี่จะไปไหนอ่ะ ผมเวียนดู
หนุ่มสุรินทร์เดินถือมีดปลอกผลไม้และยกมือไหว้ชาวบ้านเกรงถูกทำร้ายแจ้งตำรวจคุมตัว เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 31 ธันวาคม 2557 เจ้าหน้าที่ตำรวจห้องวิทยุสื่อสารได้รับแจ้งทางสายด่วน 191 ว่ามีชายวัยกลางคนแต่งกายนุ่งกางเกงขาสั้นสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำเดินถือมีดปลอกเปลือกผลไม้มาตามถนนจากหน้าตลาดเทศบาลมุ่งหน้าไปตามถนนสุขุมวิทขาออกซึ่งเกรงว่าจะทำร้ายผู้คนเพราะไม่ทราบว่าเป็นคนปกติหรือไม่ จากนั้นจึงได้ประสานให้ตำรวจชุดสายตรวจออกทำการตรวจสอบ โดยมีร้อยตำรวจ ตรีไพศาลสอนดำรง หัวหน้าชุดสายตรวจนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์กระจายกำลังออกตามหา ซึ่งพบชายดังกล่าวอยู่ที่บริเวณ ริมถนนฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลตราด รวมถึงถือมีดปลอกเปลือกผลไม้ไว้จริง จึงยึดมีดไว้และสอบถามว่าเป็นใครมาจากไหน ซึ่งชายคนดังกล่าวได้ควักบัตรประชาชนให้ดู ทราบชื่อตามบัตรประชาชนว่านายบุญรวย บุญมา อายุ 39 ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ นายบุญรวยบอกว่าตนเองไม่ได้จะทำร้ายใครส่วนมีดที่มีนั้นไว้ใช้สำหรับปอกผลไม้ ด้านร้อยตำรวจตรีไพศาลกล่าวว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน จึงเดินทางมาตรวจสอบ เพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายร่างกายผู้ที่มาพบเห็นเข้า
หลังจากเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 เพียงวันเดียวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งซึ่งในวันรุ่งขึ้นนายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ประชุมศูนย์ปฏิบัติการร่วมตามที่จังหวัดตราดได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 โดยมีการรณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามมาตรการ 3 ม 2 ข 1 ร ทั้งนี้มีการตั้งจุดตรวจร่วมทั้งถนนสายหลักและถนนสายรองรวมทั้งจุดตรวจบนถนนตามหมู่บ้านชุมชนตลอดจนจุดตรวจจราจรทางน้ำ2แห่งซึ่งเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดตราดพบการเกิดอุบัติเหตุจราจร 6 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 6 รายโดยอุบัติเหตุทั้งหมดเกิดขึ้นในเขตอำเภอเมืองตราด 4 ราย อำเภอเขาสมิง 1 ราย และอำเภอเกาะช้าง 1 รายสำหรับการปฏิบัติงานวันแรกได้มีการเรียกตรวจยานพาหนะแล้ว 1,867 คัน พบการกระทำผิดกฎหมายแบ่งเป็นไม่สวมหมวกนิรภัย 53 ราย ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ 4 ราย และเมาสุรา 1 ราย อุบัติเหตุจราจรที่เกิดขึ้นเกือบทั้งหมดเกิดขึ้นบนถนนสายรองทางจังหวัดจึงได้กำชับให้จุดตรวจบนถนนสายรองโดยเฉพาะผู้นำชุมชนกำชับให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดโดยเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะในช่วงเย็นวันนี้ที่คาดว่าปริมาณรถตามท้องถนนจะมีมากขึ้น นี่คือสถิติการเกิดอุบัติเหตุเพียงวันเดียวเท่านั้นขณะที่วันที่ 31 ธันวาคม 2557 มีอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นอีกหลายรายซึ่งต้องติดตามต่อไป
จังหวัดตราดจัดชุดตรวจเยี่ยมจุดตรวจร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเดินทางตรวจเยี่ยมจุดตรวจร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 ของจังหวัดตราดบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 สุขุมวิทถนนสายตราดแหลมงอบถนนสายตราดแหลมศอกพร้อมทั้งมอบอาหารแห้งและเครื่องดื่มเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าทางจังหวัดได้มีการวางแผนตรวจเยี่ยมจุดตรวจจราจรร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยผู้บริหารจังหวัดทั้งหมดผลัดเปลี่ยนกันและกระจายกำลังการตรวจเยี่ยมในทุกอำเภอเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในจุดตรวจร่วมบนถนนสายหลักและสายรอง ซึ่งก็พบว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีความเข้มแข็งและผู้ใช้รถใช้ถนนส่วนใหญ่ก็จะให้ความร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายเป็นอย่างดีทั้งนี้ทางจังหวัดยังคงให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตามจุดตรวจยึด ตามมาตรการ3ม2ข1รอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งขอให้ผู้นำชุมชนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันจัดทำป้ายเตือนผู้ใช้ทางในจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอันตราย อย่างไรก็ตามอยากขอความร่วมมือประชาชนงดใช้ยานพาหนะหากมีการดื่มสุราหรือของมึนเมาโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะช่วงเวลาค่ำคืนที่อาจมีการฉลองส่งท้ายปีเก่าเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตรวจพบจะถูกดำเนินคดีทันที
ปาดหน้าแซงคิว มันผิด ไร้มารยาทใครๆก็รู้ไม่อายเหรอวินัยน้ำใจมีได้ไม่ต้องอายใคร
ขับรถดีๆนะครับ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
พบโลมาอิรวดีตายอีกปิดท้ายปี 2557 เป็นตัวที่ 25 เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 31 ธันวาคม 2557 นายกฤติภาส ศรีแสงขจรประธานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากตำบลแม่รูด ได้รับแจ้งจากเครือข่ายอนุรักษ์บ้านสะพานหินพบโลมาเสียชีวิตลอยบริเวณชายฝั่งบ้านสะพานหินหมู่ 5 ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด จึงแจ้งสมาชิกเครือข่ายเพื่อร่วมกันไปตรวจสอบพบเป็นโลมาอิราวดีความยาวประมาณ 1.5 เมตรสภาพเน่ามากคาดว่าเสียชีวิตประมาณ 2-3 สัปดาห์ไม่สามารถตรวจสอบเพศได้จึงทำการผ่าพิสูจน์พบซากเศษอาหารเต็มกระเพาะประเภทปลาและหมึกกระดองส่วนอวัยวะอื่นไม่สามารถตรวจสอบได้ รวมถึงได้ทำการเก็บข้อมูลและรายงานศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกได้รับทราบ สำหรับการเสียชีวิตของโลมาตัวนี้เป็นตัวที่ 15 ของปี 2557 ที่ทางเครือข่ายได้รับแจ้งและทำการเก็บซากซึ่งซากโลมาที่พบนั้นจะนำไปฝังรวมกับตัวก่อนๆที่เสียชีวิตมาแล้วบขส.ตราดรองรับนักท่องเที่ยวเพิ่มเที่ยวรถ 2 เท่าส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพสู่จังหวัดตราด ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดตราดมีรถยนต์โดยสารปรับอากาศที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครทยอยนำผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดตราดเพื่อกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวยังหมู่เกาะช้างรวมถึงเกาะอื่นๆในพื้นที่จังหวัดตราดในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ 2558 นายพันศักดิ์ ทรัพย์อุดมนายสถานีเดินรถบขส.ตราดกล่าวว่าผู้ประกอบการเดินรถโดยสารทั้งภาคเอกชนและบริษัทขนส่งจำกัดได้เสริมรถยนต์โดยสารมาที่จังหวัดตราดมากกว่าปกติที่มีประมาณ 20 เที่ยวเป็น 40 เที่ยวต่อวันเพื่อป้องกันปัญหาผู้โดยสารตกค้างประกอบกับมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องการเดินทางไปพักผ่อนตามหมู่เกาะต่างๆอย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวเหล่านี้บางส่วนต่างเข้าคิวเพื่อจองตั๋วกลับไว้ล่วงหน้าเพื่อความสะดวกในการเดินทางกลับ ท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการังหมู่เกาะช้างคึกคักนักท่องเที่ยวเดินทางชมปะการังเพียบ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาของทุกวันบริเวณสะพานเพื่อการท่องเที่ยวบ้านบางเบ้าหมู่ 1 ตำบลเกาะช้างใต้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการังกันเป็นจำนวนมาก โดยหมู่เกาะที่นักท่องเที่ยวนิยมไปก็คือเกาะวายและเกาะรังส่งผลให้ชาวบ้านผู้ประกอบการร้านค้าจำหน่ายสินค้าประเภทของฝากต่างๆรวมถึงร้านอาหารต่างมีรายได้ สำหรับสะพานเพื่อการท่องเที่ยวแห่งนี้จะมีเรือของผู้ประกอบการนำเที่ยวมาจอดรอรับนักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังมากถึง 40 ลำ ที่ส่วนหนึ่งมาจากเกาะกูดเพื่อนำนักท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการัง โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติได้ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมเรือยางมาประจำไว้ตามหมู่เกาะต่างๆในช่วงเทศกาลเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวรวมทั้งเก็บค่าธรรมเนียมตามระเบียบของกรมอุทยานด้วยซึ่งทางสำนักงานททท.ตราดได้คาดการณ์ว่าจะมีเงินหมุนเวียนถึง 400 ล้านบาท ด้านนายพีระเอี่ยมสุนทรนายอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องบนเกาะช้างดูแลความเรียบร้อยพร้อมทั้งคอยให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและรับมือในเรื่องของการจราจรในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2558 ซึ่งมีวันหยุดราชการยาวติดต่อกัน 5 วันตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2557 ถึง 4 มกราคม 2558 และในช่วงเวลาดังกล่าวพบว่าห้องพักบนเกาะช้างถูกจองเข้าพักเต็มหมดทุกแห่งททท.ตราดแถลงข่าวตราดเมืองต้องห้ามพลาดชี้เป็นเมืองอุดมสมบูรณ์เกาะสวยอาหารสดพร้อมงานส่งตะวันสุดบุรพาที่พัดผ่านเกาะช้าง ที่บริเวณลานประภาคารแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดวันที่ 31 ธันวาคม 2557 นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการททท.ตราดและนางวิภาสุเนตรเลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดเปิดแถลงข่าวตราดเมืองต้องห้ามพลาดเมืองเกาะในฝันเพื่ออัญเชิญนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดตราด นายประธานกล่าวว่าจังหวัดตราดเป็นเมืองน่าอยู่มีศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวสูงมีเกาะจำนวนกว่า 50 เกาะรวมถึงมีความสวยงาม ขณะที่อาหารมีความสดอร่อยเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับประเทศกัมพูชา สิ่งที่สำคัญก็คือปัญหาอาชญากรรมน้อยอุบัติเหตุไม่มากและเกาะหลายแห่งเช่นเกาะกูดเกาะหมากมีความสวยงามเป็นเพชรเม็ดงามของเกาะในภาคตะวันออก ด้านนางสาววรรณประภาระบุว่าททท.เล็งเห็นในเรื่องของการกระจายนักท่องเที่ยวไม่ให้กระจุกในจังหวัดหลักจึงมองไปที่จังหวัดรองที่เป็นเมืองที่มีสถานที่พักที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวให้กระจายมาได้ซึ่งจังหวัดตราดเหมาะที่จะเป็นเมืองต้องห้ามพลาดในธีมเมืองเกาะในฝันที่มีธรรมชาติสวยงามทะเลสวยน้ำใส นกหัวปรีพระอาทิตย์ตกดินสวยซึ่งอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาท่องเที่ยว ด้านนางวิภากล่าวว่าจังหวัดตราดเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวหลายประการทั้งอาหารสดแผ่นดินที่สุดปลายบุรพามีเกาะที่สวยงามอย่างไรก็ตามสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งผู้ประกอบการได้เตรียมรองรับในเรื่องนี้อย่างมากทั้งเกาะหมากที่เป็นโลคาบอลมีที่พักที่เงียบสงบ มีที่ที่ไปกัมพูชามีนิเวศพิพิธภัณฑ์ที่สามารถทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจและพลาดไม่ได้กลับเมืองตราด จากนั้นเวลา 17:49 น.คณะผู้แถลงข่าวและสื่อมวลชน จังหวัดตราดและส่วนกลาง ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการส่งตะวันสุดบุรพา โดยนาย ประธานและคณะได้ปล่อยโคมลอยรวมถึงร่วมร้องเพลงเก็บตะวัน พร้อมกับการชมพระอาทิตย์ตกลับเกาะช้างที่มีสีแดงเหลือง ตกท้องทะเลอย่างสวยงามจนลับขอบฟ้าไปในที่สุด
ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
จังหวัดตราดและเหล่ากาชาดจังหวัดตราดขอเชิญเที่ยวงานปีใหม่กาชาดประจำปี 2557 ในวันที่ 28 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2558 ณ บริเวณสวนรุกขชาติจังหวัดตราดชมการออกร้านของเหล่ากาชาดพร้อมของรางวัลมากมายชมนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเลือกซื้อสินค้าเพื่อเป็นของขวัญของฝากในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร